สวัสดีค่ะทุกคนนี่มาดูปลาหมึกนี่นะคะปลาหมึกบั้งค่ะ ก็เคยกินมานานแล้วนะคะที่บุฟเฟ่จะมีเยอะแยะนะคะ แต่นี่ไปซื้อที่ช็อปคนจีนขายที่ เยอรมันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองลวกดูนะคะ ว่า มันจะลอกได้แบบเมื่อวานหรือเปล่า ถ้าใครดูดูคลิป ที่ โพสต์ไปเมื่อวานนะคะก็ ก็ก็จะเห็นนะคะ ก็จะเห็นว่าลอกออกมาแล้วข้างในนี่มันจะเป็นเหนียวเหนียวนะคะ แต่เมื่อวานนี้ โชว์ให้ดูแค่หนึ่งชิ้นนะคะ แต่วันนี้สงสัยค่ะว่ามันจะเป็นทุกชิ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลองลวกให้น้ำแข็งละลายก่อนนะคะ แล้วเรามาลอกกันค่ะว่า จะเป็นทุกชิ้นหรือเปล่านะคะ รอดูนะคะทุกคนเมื่อวานนี้หวานเอาไปผัดกะเพราค่ะ ก็ ก็กินไปเกือบเกือบจะหมดนะคะ ที่ผัดกะเพราแล้วก็มามาเจอค่ะ แล้วก็หยุดกินไปค่ะ เพราะว่า ลอกออกมามันมันเหนียวมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้มเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลอกกันเลยจ้า สีขาวสวยน่าทานไหมคะทุกคน กินกับน้ำจิ้มสุกี้นี้อร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ปลาหมึกรุ่นนี้จะจืดๆค่ะ ไม่รู้ว่าปลาหมึกอะไรค่ะ จริงหรือปลอมไม่รู้ค่ะ แต่ก็กินบ่อยค่ะตอนอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ชอบกินบุฟเฟ่ค่ะ แบบนี้นะคะข้างในคือเขาลอกออกมาได้ค่ะ ค่ะนี่ชิ้นแรกนะคะทุกคนดูความเหนียวค่ะ เหนียวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่สองนะคะว่า มันจะลอกออกมาได้เหมือนชิ้นแรกหรือเปล่านะคะ เฮ้ยลอกได้ค่ะทุกคน หวานคิดว่าคงจะลอกได้ทุกชิ้นนะคะ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นปลาหมึกพันธุ์อะไรค่ะทุกคน แบบนี้นะคะทุกคนคือจะเหนียวมากๆค่ะ ดึงนี่แบบยืดๆเลยค่ะ ก็ อืมไม่กล้ากินต่อเลยค่ะทุกคน มีใครกล้ากินบ้างคะ ค่ะเดี๋ยวหวานจะลอกทั้งหมดนะคะว่าจะมีทุกชิ้นหรือเปล่าคะคิดว่าน่าจะมีทุกชิ้นค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนคือลอกออกมาแล้วเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะคะ เหนียวมากๆเลยค่ะทุกคนดูค่ะ แต่ก็แปลกนะคะทุกคนคือเขาจะเหนียวแต่ไอ้ตรงนี้นะคะแต่ว่าเนื้อปลาหมึกก็ไม่ค่อยเหนียวค่ะ ปลาหมึกอะไรน้อปลาหมึกพันธุ์อะไรน้อมีใครรู้บ้างไหมคะทุกคน คือเหนียวดีแท้เนาะ ดูเนื้อข้างในค่ะทุกคนเห็นไหมคะกล้องก็ไม่ค่อยอยากจะโฟกัสนะคะ นี่ค่ะจุด ขาวๆนะคะทุกคนข้างในเนื้อเขาจะมีจุดขาวๆเหลืองๆนิดๆค่ะเห็นไหมคะ ปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ดูเนื้อปลาหมึกค่ะทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคนนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเป็นปลาหมึกจริงหรือปลาหมึกปลอมค่ะ แต่ก็ขอแค่ว่ากินเข้าไปแล้วไม่เป็นอันตรายเนาะทุกคน นี่ค่ะเนื้อปลาหมึกบ้างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะทุกคนคือลอกออกมาคือสรุปมีทุกชิ้นค่ะลอกได้ทุกชิ้นนะคะแล้วก็เหนียวมากๆค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่ากินได้หรือกินไม่ได้นะคะ แต่ก็กินแล้วค่ะ กินเข้าไปแล้วด้วยแล้วก็กินตอนอยู่เมืองไทยนี่ก็คือกินที่ร้านบุฟเฟ่บ่อยมากค่ะแต่ก็ไม่เคยได้สังเกตนะคะแต่พอมาเมื่อวานนี้ค่ะดันไปเจอเข้าก็เลยลองลองเอามาลอกดูนะคะคือมันลอกได้ทุกชิ้นค่ะทุกคน ค่ะถ้าใครรู้ว่าเป็นปลาหมึกอะไรช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ หรือฝากแชร์โพสต์นี้ให้ผู้รู้ ได้เห็นหน่อยนะคะว่ามันคือปลาหมึกอะไรค่ะทุกคนเราจะได้รู้กันว่า มันเป็นปลาหมึกจริงหรือปลาหมึกปลอมคะแล้วมีอันตรายหรือเปล่าเนาะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้นะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอมเมนต์ด้วยนะคะว่ามันคือปลาหมึกอะไรคะทุกคนถ้าถ้ารู้นะคะขอบคุณค่ะ